สวัสดีค่ะส้มโอโปรโมชั่นฟอร์ดค่ะจากฟอร์ดออโต้กะลิปทุมธานีค่ะวันนี้ลูกค้าทุกท่านนะคะรับชมอยู่ที่ช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one นั่นเองค่ะแล้วก็วันนี้นะคะมีรถหนึ่งคันจะมารีวิวชุดแต่งนะคะให้กับลูกค้าทุกท่านชมนะคะวันนี้คือรุ่นสปอร์ตอีกแล้วค่ะแต่วันนี้เป็นสปอร์ตของตัวท็อปเลยนะคะนั่นก็คือสปอร์ต สี่คูณสี่ นั่นเองค่ะสี่ประตูยกสูงนะคะราคาจำหน่ายที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะตกแต่งที่อยู่ด้านหลังโอแล้วนี่คันนี้เลยค่ะสไตล์หน้าแรปเตอร์แรปเตอร์สปอร์ตแรปเตอร์หรือสปอร์ตแรปเตอร์หรือสปอร์ต คันนี้คือรุ่นสปอร์ตนะคะสี่ประตูค่ะแต่มีการตกแต่งนะคะแปลงด้านหน้าใหม่หมดเลยค่ะเป็นหน้าแรปเตอร์นั่นเองค่ะชุดหน้าแรปเตอร์นะคะที่ลูกค้าจะได้นะคะถ้าสั่งจองรถกับโอแล้วก็ออกรถกับโอนะคะจะได้กระจังหน้าแบบนี้เลยกระจังหน้าแบบเดียวกับแรปเตอร์เลยนะคะจะทำสีได้นะคะคันนี้เราก็เน้นดุๆนะคะสีดำเนาะก็เป็นฟอนต์ FORD สามมิตินุ่มๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบนค่ะสามจุดตรงนี้นะคะมีสีส้มกับสีขาวเลือกได้นะคะรังผึ้งใหญ่แบบนี้ค่ะกระจายความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยนะคะในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าค่ะตัวนี้เลยนะคะที่เป็นกันชนเดิมของลูกค้าเนี่ยค่ะตัวรถเนี่ยเราถอดออกแล้วก็ส่งคืนลูกค้านะคะโอใส่ตัวใหม่เข้าไปนะคะชิ้นงานตัวเนี้ยที่ลูกค้าเห็นเนี่ยค่ะนี่คือรอยต่อของเขานะคะอันนี้คือเราทำใหม่หมดขึ้นรูปใหม่นะคะแล้วก็จะทำสีค่ะเห็นไหมคะว่าสีเดียวกันกับสีตัวรถเลยนะคะอ่าแล้วก็ในส่วนของตัวแข้งค่ะอ่าตัวกันชนด้านในหนึ่งสีนะคะนั่นก็คือสีดำด้านนะคะแล้วก็ตัดกันกับสีแข้งสีบรอนซ์นั่นเองค่ะนี่เลยกันชนด้านหน้าตัวนี้ลูกค้าจะได้แบบนี้ยกเซตเลยนะคะสปอร์ตของเรานะคะจะมาพร้อมกับไฟหน้านะคะที่เป็น แอล อี ดี แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะคะในส่วนของไฟหน้าโอก็เพิ่มลูกเล่นค่ะใส่ตัวชุดครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าไปค่ะเพิ่มความดุดันเนาะในส่วนของด้านข้างค่ะมาต่อเลยลูกค้าจะได้ซุ้มล้อแบบเดียวกับแรปเตอร์ไปเลยนะคะขนาดหกนิ้วแบบนี้เลยนะคะสีดำด้านนะคะแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะคะที่แถมให้ค่ะแล้วก็ เท่สุดๆไปเลยนะคะนั่นก็คือนี่เลยเจ้าแม็กและยางนะคะที่โอแถมให้เลยนะคะแม็กขอบยี่สิบลายดอกไม้สวยๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะมาพร้อมกับขีดเงินนะคะจับคู่กับยาง เอ็ม ที ค่ะเป็นยาง สามสิบสามคูณสิบสองจุดห้าศูนย์ เลยนะคะแล้วก็ช่วงล่างเนี่ยโอทำการยกหน้าให้สองค่ะยกหลังให้สองนิ้วเลยตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ใส่ลูกหมากกลางโค้งให้เรียบร้อยแล้วค่ะและที่สำคัญนะคะที่ลูกค้าเห็นนะคะว่าคันนี้ติดสเปคฟิล์มที่เข้มมากๆอันนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะจะติดหกสิบ แปดสิบหรือว่าติดหกสิบรอบคันสี่สิบก็ได้เช่นเดียวกันค่ะเบ้ารองมือนี่แถมฟรีให้ไปเลยนะคะในส่วนของกันสาดแถมของแท้ให้เลยนะคะด้านบนค่ะลูกค้าเห็นไหมคะใส่ราวหลังคาด้วยนะคะราวหลังคาแล้วก็จัดทำสีแบบเดียวกับ Wildtrak เลยนะคะเป็นสีบรอนซ์ตัดด้วยสีดำนั่นเองค่ะแล้วก็มาดูภายในกันต่อเลยสำหรับรุ่นสปอร์ตของเรานะคะภายในคือหรูมากๆนะคะตัวนี้จะมาพร้อมกับเบาะหนังอยู่แล้วนะคะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะที่เดินด้ายสีเทานะคะแล้วก็มี ปักด้วยสปอร์ตนะคะ ตรงรุ่นเลยนะคะ มาพร้อมกับ push start ค่ะ พวงมาลัยเพราะว่าไฟฟ้าเบามากๆนะผู้หญิงก็ขับได้คล่องเลยนะคะ ในส่วนของจอค่ะ มาพร้อมกับจอ touch screen สิบ นิ้วเลยนะคะ ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวแท่นชาร์จไร้สายรุ่นนี้ก็มีมาอยู่แล้วนะคะ มาต่อกันค่ะในที่ด้านท้ายนะคะ ในส่วนของด้านท้ายค่ะ roll bar ก็ติดตั้งให้ด้วยนะคะ เป็น roll bar ของ Hamer นั่นเองนะคะ Hamer ตัวนี้ก็พิเศษมากๆเลยนะคะ จะมีไฟเบรกมาด้วยนะคะ แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ด้านท้ายนะคะ เป็นไฟถอยนั่นเองค่ะ เวลาที่ลูกค้าเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ไฟสปอตไลท์ก็จะติดเลย อันนี้ก็จะให้ความสว่างได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟท้ายตรงรุ่นของรุ่นสปอร์ตนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นั่นเองนะคะ ก็ใส่ชุดครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ เพิ่มลูกเล่นให้ลูกค้านั่นเองค่ะ ฝาท้ายนะคะนี่คือตรงรุ่นเลยค่ะ มาจากโรงงานนะคะ มาพร้อมกับสปอยเลอร์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อะคริลิกของสปอร์ตนะคะ สีดำแบบนี้เลยเนาะ กล้องค่ะ ซ่อนอยู่ใต้โลโก้เรียบร้อยแล้วนะคะ สี่คูณสี่ ค่ะอยู่ด้านนี้ค่ะ ในส่วนของตัวกันชนท้ายค่ะ อันนี้ก็ตรงรุ่นเนาะ ก็เป็นสีกาไฟนั่นเองค่ะ จัดทำสีนะคะ มาพร้อมกับไฟสองป้ายทะเบียนเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปโอนะคะ หรือว่าชอบการตกแต่งรถของโอนะคะ สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ